สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับ อ่า มื้อนี้มาฟังเรื่องเล่า อ่าของคนมักตัวเลขเนาะครับเนาะ อ่า อยู่บ้านแม่ครูหอมหวนครับ ก็มาเว้าเนาะ เรื่องตัวเลขเรื่องแนวทางเนาะครับเนาะผู้ใดมักไผชอบตัวใด ก็วิเคราะห์เบิ่งเนาะครับเนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสิ่งสำคัญเนาะแม่สมพรเพิ่นฝัน ฝันได้เลขสามตัวเลยนะครับเด้อ อ่าก็ไม่รู้ว่า อ่า สิมาบ่มาเนาะสำหรับเป็นความฝันของแม่เพิ่น เพิ่นก็เลยแบ่งปันอ่า ฝากแม่ครูหอมหวนมาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะครับเนาะอ่าเพื่อผู้ใดติดตาม ผู้ใดมัก แนวทางของเพิ่นก็ ลงทุนได้ครับผมบ่หวงบ่แพงครับ ก็มาเบิ่งอ่า เล่า เรื่องตัวเลขนั่นแหละครับเกี่ยวกับวัดป่าโนนจำปาเนาะก็มา เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับผม สำหรับคนมักตัวเลขเนาะก็มาลุ้นไปนำกันครับสำหรับมื้อนี้เนาะ โค้งสุดท้ายครับผมบ่อยากให้พลาด เบิ่งคลิปให้จบครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับมาเฮงม่วนชื่นครับผมไปเบิ่งนำกันครับ
สามห้านี่
คือว่าอ่านไปเบิดแล้วเด้ล่ะ สามห้าสาม
สามห้า
เตี๋ยอันละเตี๋ย
สี่บ่ได้ซื้อ
สามห้านี่
หวยยังพันซื้อ
ทุกสำทุกสำนักเลยเด้
สู้สำนัก
ทุกสำนักเลย
ไว้ ผมบ่ได้ซื้อสามห้าเฮาเก้าสิบสาม
อืม
สามหนึ่งหนึ่งสามยำไปแล้ว
ไปซื้อไปไปไปซื้อสามสิบเอ็ดเลย
นำมันไปโตเขาบ่คือเขา
<laughs>
เฮาก็เอาตัวนั่นตัวแฮงผู้
เออ
ไป
แฮงมาย่ำอยู่
ไปบาลังไปบ้าน
เออแล้วแฮงอันเว้าเนี่ยหมู่บ้านเด็กน้อยถามเนาะปู่แม่นตัวใดแน่สันเรามาแต่หนองวอซ้อคนมาแต่หนองวอซ้อน่ะยายผู้เอาของวางมา
โอ้เรามาอีกแล้ว
มาปู่เราก็ได้บอกว่าหันเพิ่มก็แม่นก็สิบห้ากับห้าสามว่าซั่นแล้วว่า
ว่า
เดี๋ยวว่าสิไปหาบ่ทันซื้ออยู่เด้หาสามก็ได้
โอ้สิบห้า
สิบสิบห้า
ลอตเตอรี่
สิบห้าก็
สิบห้ากับห้า
สิบห้าก่อน
สิบห้าก็ฮอตเลย
เออฮอดหลายว่าติ
ครับ
ให้ให้ว่าเลขสิมีมีแต่เลขตัวเดียวกันเนาะตรงกันหมดปู่เราก็เลยบอกว่า
สิบห้า
อันสิบห้ากับสามห้าซั่นสิบห้ากับสามห้าห้าสามนี่แหละ
สะ อ่า
แต่ว่ามันสิแม่นบ่ดอกก็สิว่าสิไปเน้นๆเอาอยู่ยานบ่ได้อยู่ลอตเตอรี่ยานมันเหมือนเนาะ
หมดแล้ว
ห้าสาม
สามห้าห้าสาม <laughs> แล้วรถเออ
ได้จักใบไป ห้าสามห้าสามสามห้า มื้อนั้นเพิ่นก็ยังว่าอยู่เด้ปู่แล้วก็ยกมือขึ้นนิ้วนึงแล้วกับ
ห้าสามผมซื้อไว้แต่ต่อวีคุณ
ว่า
หาเพิ่นว่าหนึ่งหา
สามห้าห้าสามนี่ดังครับ
คนคนก็ซื้อหลายอยู่แม่สมพรแล้วก็ซื้อเออ
แต่ก็ไม่ได้ซื้อแล้ว
อันนี้จักสิแม่นบ่แม่นเนาะแม่สมพรเราโทรมาบอกให้ฟังอยู่
อ่า
ได้ซื้อสามสิบตัวหนึ่ง
อันนี้ แม่สมพรเราว่าแม่ละฝันอันจักสิแม่นบ่แม่นเด้อซั่นละฝันได้หนึ่งหนึ่งห้าซั่น
อืม
จักแม่นอีหยังแต่ก็ลืมความเว้าเราหั่นน่ะลืมความฝันเราเราว่า
เพราะว่าปู ปูปล่อยมาแม่นบ่ ปูปล่อย
ฝัน
ห้า สองสามแม่นบ่
อัน แต่ว่าเห็นอยู่ในคลิปอยู่เด้ว่าซั่นเห็นอยู่ในคลิปปูเรายกมือขึ้นหานิ้วกับนิ้วนึงมันคือตรงกับความฝันสมพรแท้ว่าซั่นสมพรฝันว่าจะแม่นไปอีหยังล่ะว่าเลขออกคือว่าไปเอาอีหยังหนึ่งหนึ่งหานี่ล่ะแม่
เจ้าของได้ซื้อหกประตูหกเลยคือว่า ห้าสามกับนั่นเด้
หนึ่งหนึ่งหาได้มาสามตัวเลย
ซั่นว่าแม่น แม่นอันนี้เราว่าจักสิ
โอ้แม่สมพร
จักสิคิวบ่คิวดอกว่าซั่นแต่ว่าหันหันฝันเราว่าอันนี้เป็นความฝันเราฝันแม่สมพรนั่นน่ะหนึ่งหนึ่งหา
เพิ่นจัดไปแล้วหนึ่งหนึ่งหา
อืม เราจัดแล้วติ
โอ้
ถ้ามื้อนั้นก็
รู้แล้วว่าแม่สมพรจัดตัวไหนคะท่านผู้
เข้ามา
อืม
ชม
หนึ่งหานี่ก็
เราโทรมาบอกให้ฟังอันเนี้ยเราบ่ได้ลงมา
เพิ่นยกมือ
แม่หอมบ่
เอามื้อนั้นเด้
ตอนปูมา
เออแล้ว
เออเจี๊ยบบ่เห็นเด้เนาะเจี๊ยบอยู่ฟังทางพุ่นเออ
นี่เด้ นี่เด้
อืม
แล้ว
นี่เด้
อืม
รัดวันนี้ยังเว้าอยู่เลยเนาะ
ข้อยก็เลยว่าเป็นอ่าบ่บ่ศูนย์ก็หนึ่งหาจังซี้ก็สับกันสับมา
มือมือเอาไปมือแดงอ่ะ
เพิ่นจะว่าปู่สิปล่อยตัวนั้นตัวแม่นบ่
เออมื้อมื้อเพิ่นส่งน่ะ แต่ว่าบ่ได้บอกเลขยกมือซื่อๆจังซี้
เออ
เพิ่นแต่เราบ่บอกเด้แต่เรา
แต่เออแต่ว่ามหาเฮงไปเพิ่มให้เราไปเพิ่มศูนย์ให้เรา
เออ เออเออเออเป็นจั่งซี้เนาะ
เออ
นี่นี่เราเป็นจั่ง
เออ
เออ
ซี้เด้
คือสิแม่นนึกคือแม่น
เออเออ
เออ
ศูนย์หนึ่งหาว่าติ
อาสับเอาศูนย์หนึ่งห้าเออ
เออ ซับเอาเนาะ ก็เรียกตรงกับเรียกปู่เททองเลยไปหาปู่วัดปู่เททองฝันว่าน้องเบียดค่าดองร้อยห้าสิบแล้วว่าก็เลยยังมาแต่งถือกระดอกกระเดียปู่ละศูนย์ว่าซั่นแล้วว่า
อืม อืม
มาแล้วมาพากันมาจัดอยู่บ้านนี่ล่ะว่าซั่นบ้านหอมหวนนี่ล่ะซั่นเพิ่นเขาเขามาแล้วว่า แล้วก็มาสิเฮ็ดพิธีว่าซั่นใส่ราคาดองเท่าใดล่ะ
บ้านเลขที่เลย บ้านเลขที่เลย
ร้อยห้าสิบเพิ่นค่าดอง บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์
อืม
ว่าเพิ่นอันนี้ปู่โรเททองเราเว้า ไปมื้อนั้นเราเว้าให้ฟังเราเว้าเรื่องความฝันเราว่าโอ้ยปู่ละศูนย์ให้สันน้องเบียดจังได๋คือได้ค่าดองร้อยห้าสิบ <laughs> มันก็เลยตรงกันหลายเด้เนาะ
ตรงกันหลายครับ
คนฝันก็เกี่ยวหลายมีหนึ่งหาไม่หาศูนย์ไปจังซี่นะฝันเกี่ยวอะ
มันอาจารย์สายเดียวกันเด้
อืม
ใกล้กัน
เพิ่นมาสายเดียวกันคือว่าแล้วเนาะปู่ก็ได้เฮาก็บ่รู้จักว่าเพิ่นสิปล่อยตัวใดเนาะแต่ไปมันเราเอาไปปล่อยโลดเนาะห้าสองสามกับห้า
หนึ่งหาได้หลายเลยหนึ่งหาหลาย <laughs>
เฮาก็ซื้อกลับหกประตูล่ะคิดว่าเลขปู่ อาจสิเข้าอยู่ดอกงวดนี้แต่ว่าสิเป็นตัวกลับ มันมันหมายความว่าเฮากลับหกประตูเอานะ
เอาสามตัวเลยบ่
ห้าสองสามมันก็เป็นห้าสองห้าสามแม่นบ่
ครับผม
ห้าสามก็เลขตัวเก่าเพิ่นละงวดก่อนเก้าห้าสาม อยากเอาเลียได้เนี่ยกูอยากออกน้ำปูนเก้าเก้าหนึ่ง
มากับมาบ่ไก่กันตีแดงใส่ย่างที่กับสิบสองปูเอาให้สิบสองเออสิบสามสิบสามกับสิบห้าบ่ไก่กันนะแต่ผู้ได้ที่ออกกัน
เออ เออ อืมบัดนี้มันใกล้ใกล้ใกล้กัน คันว่าสองสามกับหนึ่งสามมันคือมือนั่นล่ะแล้วก็ว่าหนังวันที่สิบสามเนาะมาเฮงมาบอกอืม
เนี่ย เนาะ ก็ลดลงมาอีกติ
ว่าหนึ่งสาม เอาวันที่สิบสามมาสั่งถึงเราบอกไปปูปูตาก็ยังเบียดอยู่เท่าไรคือหลงว่าสลงมือลงเว้นเดี๋ยวว่า
เพราะมันขึ้นแล้วแต่พูดต่อเพิ่นปูเนี่ย
คือละที่เราตัวนั้นเนาะ
อ่าขึ้นแล้วเนี่ย
ขยันหลาย
ลาย
ยายนั่นไปเพิ่นกระทักแล้วเพิ่นดีใจแล้วเนาะปู่สิมาเอาเอาไหทองคำคืนมามาเอาไหทองคำคืนแล้วซั่นพอดีลงรถแล้วก็ไปกอดด้วย <laughs> ยายยายบันดุง โอ้ยดีใจหลายซั่นมามาเอามาเอาไหทองคำคืนซอยกันแล้วอะ
อืม
เราไปขุดซอยปูกุนกุนได้ล่ะ ปูเราก็ขยันเนาะเฮ็ดแบบบ่ได้ใส่ไผเฮ็ดขุดกุนกุนกุนอยู่บ่แม่นสามสี่ต่อแล้วที่เราขึ้นอยู่ แต่เพิ่นว่าหม้องหันผู้ใดไปเฮ็ดหยังบ่ได้แม่เราก็เว้าเว้าว่าเขาจะไปตัดไม้ตัดไหลตัดบ่ได้จักคน ผู้ใดมาเฮ็ดก็มีแนวเป็นไปจังซี่นะมีแต่ปู่นี่ล่ะเราตัดได้เฮ็ดได้ เรายังว่าปู่เอ้ยงวดนี้ก็โปรดภัยลูกหลานได้แฮงมีแนวเฮ็ดหลายอย่างแล้วว่า มีแนวเฮ็ดหลายอย่างหลังคาก็บ่ได้เด้หันบ่ให้ลูกให้หลานแล้ว <laughs> หลังหลังคาปู่ย่าหั่นแหม
อืม แต่เราก็เห็นเนาะเพิ่นยัง
ครับผม
อืม
เฮ็ดไป
สำแนวสำคัญมันก็คือไฟเนาะ
เนาะ แต่ว่าเว้าก็อยากเฮาก็อยาก
เนาะ
อืม
ไปซอยเพิ่นเนาะอยากเฮ็ดซอยเพิ่นอยากซอยสร้างล่ะแต่ว่า งบประมาณเฮามันก็บ่ถึงจังซี่เนาะ
ดารานั่นคือว่าเขาว่าเนาะดาราที่อั่นหาเอาบริจาคไฟดีๆ
คันเรียกปู่เขาจังๆงวดนี้ใคร
เออ
เออ
อยู่สิได้ซอยกันหลายคนอยู่
หยังก็ไอ้หยังก็นักร้องบ่ฮะ
ก็จะว่าขอให้เขาเด้อแม่เอ้ยก็ภาวนาอยู่หั่นดอกคันเขาก็สิได้พอได้ไปซอยกันนะซั่นไปซอยกัน
ที่บริจาคไฟวัดนั้นบาง
เฮ็ดซอยกันสร้างก็มันหลายอย่างปู่เราก็ค่อยเฮ็ดไปล่ะ ปู่จักรพรรดิก็คือเร็วโพดเนาะเราเฮ็ดเนาะพระจักรพรรดิเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วเดี๋ยวจะทาสีบัดนี้ตกแต่ง
มีพิมพ์อะเนาะพิมพ์ก็จะผสมปูนก็เทแล้วแล้ว
ตกแต่ง
อืม
เฮ็ดเร็ว
มาจากอ่าอยุธยาเลยบ่
อันนี้ก็
ทุ่มเท
จักหน่อยก็
อืม
ซุ่มพระมาเท
ฟังเบิ่งวันที่หนึ่งมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็
ไป
ยี่สิบแปดสิยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ยี่แปด
มอแล้วมอแล้ว
สามเออเหลือสามมื้อเท่านั้นล่ะเว้ย
เออมอแล้ว
<laughs> เหลือสามมื้อแล้วล่ะ ให้เข้าบนล่างเลยแม่นว่า
เออสามตัวมาโลดครับผม
เออให้ได้เข้าบนล่างเลยซะอืม
สามตัวเลยปูเอ้ยจัง
คันอยากเฮ็ดอยากสร้างก็ต้องเข้า
เอาจังๆแล้วคันอยากเฮ็ด
เนาะ
บนล่าง
อยากสร้างอีดีอันอันนี้ก็แล้วแต่ปู่เนาะเพราะว่าเพิ่นพาไปเนาะปู่ชีพขาวอยู่นี่เพิ่นพาไป เพิ่นว่าไปไปซอยเพิ่นสร้างว่าซั่น ไปก็เลยไป เพิ่นก็เพิ่นก็สิคุยกันแล้วตัวยังเข้าไปได้แม่นบ่ปกติแต่ไทบ้านเพิ่นยังบ่กล้าเข้าไปเด้
เนาะ อืม
อันปู่ค้ำตาแล้วก็ยังว่าปกติเขาเจ้าบ่กล้าเข้าไปไทบ้านมันมันมีแนวให้เพิ่นเห็นหลายอย่างนี่ล่ะมันเป็นสิ่งที่เอิ้นเรื่องก็ลึกลับที่คือ
ก็คือคือจังเกี
เออ
<laughs> อาถรรพ์ไปจังซั่น
ยบเห็นอิหยังก็เห็น เห็นพญานาคนะเนาะ
เออ
ๆอืม
เออเห็น
หมู่บ่เห็นเห็นผู้เดียว
เออเกียบเห็นติมื้อนั้นแล่นไป
เห็น แล้วมีหลายสีดิ
เออมีหลายสีว่าซั่น
เอา
แล่นของปลาไผ่
เห็นเลยบ่
เป็นห้อยเด้
เป็นห้อย
โอ้เป็นห้อยพญานาคเป็นห้อย
หอยนาคน้อยนาค
เมื่อสิได้โชค
เออห้อยนาคน้อย
ใหญ่
กันอยู่
นาคใหญ่เห็นหมด
คือคือบุญหลายแท้
เออของบุญหลาย
มีผู้เดียวเห็นแต่เพิ่นจับกล้องบ่ทันมื้อนั้น
จ้า
บ่ได้
เด้
เกียบเห็น
เพราะว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้กดบ่ได้กดใบเว้ากับเจ๊คำเราก็เล่นยางมาแล้ว
เออ
เอา
โอ
สิไป้ สิออกไปแล้ว
มันมีหลายสีว่าคือสีลุงนี่ล่ะ
มีหลายสีมีที่แน่ๆมีสีทอง
อืม มึงลงไปเห็นเงือดค่ะ
สีสีทองนี่เด่นเลยมีสีแดงก็ว่ามันขึ้นอยู่สีเขียว
อืม
แต่ว่าแต่ว่าเห็นปัวมีเจ็ดสีผู้ที่อาจสิแม่นก็ได้เพราะว่าเขาแนมบ่ทัน
อืม เราว่าออกมาเรียเพิ่นว่าออกมาเรียอยู่เฮ็ดให้เพิ่นเห็นอยู่
เขาปลาไผ่แค่น แต่ที่แน่สีทองสีเขียว
ไปมัน ไปไปกับมันเกี่ยวกับมหาเฮงเราไปเห็นแต่ห้อย
ได้
ว่าเห็
<laughs>
รูปจำ
นแต่ห้อย
เออไปเมืองห้อย
ห้อย
เนาะเนาะยายยายแตงโมเราก็เห็นเนาะ
นั่นล่ะ
เป็นห้อยแหมเพิ่นเพิ่นกวาดเป็นแป้นแล้วมันเป็นดินทรายเนาะมันก็เห็น
บางอันก็ห้อยใหญ่เนาะบางอันก็ห้อยน้อย
โอ้ ห้อยใหญ่ก็ใหญ่ห้อยน้อยก็น้อยโอ้
มีแต่มีแต่หายเขาขออภัย
อยู่เขากอไผ่
ห้อยใหญ่ก็สิบ่แม่นทอแขนนี่สิแม่นว่าห้อยใหญ่มัน
พูดแล้ว
ห้อยที่ห้อยมือนั่นเนาะมือที่แรกๆเลยเนาะห้อยใหญ่ในมือนั่นอยู่หลังของปูพุ่มน่ะ
กิ่งกิ่ง ใหญ่อีหลี แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นเพิ่นก็ดลบันดาลให้ลูกให้หลานเห็นเพิ่นก็สิ
อืม
แต่ว่า
บ่ดลบันดาลให้ลูกหลานถืออยู่บ่ก็ยังว่าเรียกนี่ก็ได้เนาะ
นาคน้อยก็หลายคือกัน นาคน้อยก็หลายนะมันจะนาคน้อย
เพิ่นว่าขึ้นตลอดหลังงานบวงสรวง
นาคน้อยหลาย อืม แต่บวงสรวงมา
อื ม
เพิ่นว่าซั่นนะ
แต่ปู่ย่าเขามานี่มีห้อยมาตลอด
ถามถามถามคนเก่าเขาเจ้า
เพิ่นเปิดทางให้มันถูกต้องเด้
เข้าไปในกอไผ่พุ่นแล้วห้อยเข้าไปกอไผ่พุ่นแล้วในกอไผ่เพิ่นกวาดเพิ่นทำความสะอาดแปลนเอือดเตือนเนาะมันบ่แม่นว่าห้อยไม่กวาดเนาะเพราะมันธรรมดาเออจังได๋จะแปลน
มันแปลนมันแปลนแล้ว มันเปลี่ยนอยู่แล้วนะ
นั่นเออ
เพิ่มขึ้นคือห้อยอันนี้ล่ะแต่ละแต่ว่าหลังบวงสรวงหลายอีหลีเนาะ
อืม
แต่ว่าหอยหอยงูนี่สิเป็นอีกจังหนึ่งเด้
มีห้อยมี
เออ
เออหอยหอยงู
มีห้อยใหญ่ก็มี
เออบ่บ่แม่นว่าบ่แม่นว่างูเด้งูสิไปอีกจังหนึ่งเด้
อืมบ่แม่นรถ เสียจวนมาแล้วติยามนี้
มันมีห้อยใหญ่กับห้อยน้อยก็สิสงสัยคันแม่นห้อยน้อยๆซ้ำกันเบิดคือห้อยเกเดียนนะแต่อันนี้มันเป็นมีทั้งใหญ่มีทั้งน้อย
อืม เออ เนาะเออมันเฮ็ดให้เฮารู้จักล่ะทั้งไงทั้งคอแขนก็มี
มื้อที่ มื้อที่ไปถ่ายที่แรกแฮ่งใหญ่คักหลังห้องประกอบพิธีแล้วน่ะ
หอยงูหอยงูนี่มัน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 สิมุนกว่านั้นถ้าเป็นหอยงูแล้วมันสิมุนกว่านั้น
เออ
อืม
เนาะห้อยงูสิบ่ปานนั้นมันสิเกี่ยวงอกแงกงอกแงกอันนี้มันมันเป็นแบบเฮ็ดให้เฮารู้จักเลย
เป็นแบบหมองใหญ่เป็นแบบหมองน้อยไหม
เออหอยนากน้อยนากใหญ่งูน้อย
อ่ะเจ็ดแปดสองสองมาแล้ว
มา มาแล้วเอ้า
อืมเพิ่นเลือกตั้งเนาะเพิ่นว่า
เอ้า เอาเลขไอ้จวนเจ็ดแปดสองสองแปดสองสองสิเรียกรถเรา
ก็สองสอง
เออ
ก็ขั้นนี่
อันนี้
อ้า
ล่ะคันมันขี่ไป
โอ้
เออเนาะ
มึงดูแปดสองสอง
ว่าแต่เบิ่งงวกเบิ่งเนาะมื้อนั้นขี่นำกันโอ้ยแปด
เออ
โอ้
สองโอ้ยบ่ได้แท้มันอยู่นี่แต่แม่หอม
เออ
อยู่นี่ตัวนี่แหม่ขี่เขามาโอ้
อยู่อยู่ดีแท้บ่ได้แท้ติ
โอ้
มัน
ย
เพิ่นไปเอ่อ
เพิ่นใดบ่บ่งวดว่าอันเพิ่นเออเพิ่นไปตีได้
มีแต่ว่าสี่สี่พุ่นติ
อันเอฟซี
สี่ศูนย์สี่พุ่นน่ะ
เพิ่นน่ะญาตินำมัน
เออ
แสดงว่าแสดงว่ามื้อนี้
ผู้หญิงสองคน
เออยันผู้หญิงสอง
เพิ่นสิ
สองคนน่ะ
คนนอนสี่สองสองเพิ่นว่าสี่ศูนย์สี่พุ่นน่ะเพิ่
ระวังที่หกเพิ่นสิปล่อยตัวนี้บ่
<laughs>
นว่า
เอ้ยเราขี่ไปขี่มา
โอ้บ่ได้ออกเลขรถจองจังๆขี่อยู่หั่น
มาแล้ว บ่ได้ออกคันนี้
ทางทางรถเบนซ์เราพร้อมล่ะสิบเก้าน่ะ
เขาสิว่า อัน
สิบเก้ามื้อนั้น
รถเบนซ์เห็นว่า
รถเราขี่มารถเบนซ์
เออ เออคันนั้นก็สิบ
สิบเก้าก็ออก
เก้าหนึ่ง
เก้า
อืม
ออกคันนี้สองสองบาทป้าโธ่ถ้าขี่งัวเขามาจะเอาเลขสองสอง
เฮ็ดเสียงดีเลยเลยสองสอง
เออ โซเฮ็ดแต่เสียนกันที่นี่ละเตี้ย
งวด
มื้อนั้นว่ามันเมียเพิ่นฝันติงวด
งวดหนึ่งแล้วบ่เข้าเด้เนาะ
จังแล้วบ่ได้ถามเนาะ
ก่อนๆเนี่ย เฮาเฮาซื้อหนึ่งหนึ่งสองสองเนาะอันอันเมียเราฝันเกี่ยวกับรถเออเห็นว่าเฮาว่าเฮาเห็นเลขอันหนึ่งหนึ่งอยู่บักกล้วยน่ะ
โอ้แม่นแม่น มันนำกดเนาะ
ที่นางเราฝันเกี่ยวรถคันนี้เราได้ว่าสองสองอืม
หนึ่งหนึ่งสองสองเพิ่นซื้อเอาเพิ่นก็เหมาหลายเลย
เราได้ซื้อหนึ่งหนึ่งสองสองมากหลายว่าซั่นเราว่า